สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานโคราชโซล่าเซลล์ครับผม วันนี้อยู่ที่เขื่อนลำแซะคอนบุรีนะครับผมนะครับกับชุด เซตแท้งค์น้ำหอสูงพร้อมกับชุดโซล่าเซลล์นะครับผมวันนี้ หน้างานอากาศหนาวๆเลยนะครับผมช่วงนี้อากาศกำลังดีรับลมหนาวครับ เรื่องนี้ทีมงานเป็น <coughs> รีสอร์ทนะครับผมเป็นห้องเช่ารีสอร์ทนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นถังขนาด 6 เมตร รับถัง 3000 ลิตร 2 ใบนะครับผมเช่นนี้ บรรยากาศดีมากนะครับบนเขาเลยนะครับตัวนี้ใช้โซล่าเซลล์ทั้งหมดนะครับ ไม่ได้ใช้ไฟฟ้า นะครับใช้โซล่าเซลล์ นะครับตอนนี้ เป็นเขื่อนนะครับเขื่อนสวยๆเลยครับผม งาน ครับเป็นรีสอร์ทยาวเลยครับเช่นนี้ ครับ สวยๆครับ <coughs> ครับใช้แท้งค์น้ำนะครับ เข้า เติมห้องน้ำห้องอาบน้ำนะครับผมมันจะเป็นเขื่อนสวยมากนะครับผมบรรยากาศดีมาก ตัวนี้ก็จะเป็นงานฐานรากของเรานะครับผมงานฐานราก เราวางเพจนะครับผมเท footing พื้นคอนกรีตสวยงามขัดมันสวยงามเลยนะครับผมเซตนี้ นี่ทีมงานก็กำลังเชื่อมโครงนะครับเดี๋ยวเราจะ เชื่อมเสร็จพ่นสีนะครับเคลือบกัลวาไนซ์เราก็จะยกขึ้นยกโครงขึ้นแหละ แบบนี้โครงสร้างเป็นแป๊บน้ำทั้งหมดนะครับผมแป๊บน้ำกัลวาไนซ์ทั้งหมดนะครับไม่ได้ใช้เหล็กกล่องเหล็ก เหลี่ยมนะครับเหล็กพวกงานฐานโครงสร้างทั้งหมด ครับ <coughs> ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผมโคราชโซล่าเซลล์ ที่เบอร์ 0922648862 นะครับผมโคราชโซล่าเซลล์